สวัสดีครับ esanbannonghee มื้อนี้เราพามาเบิ่งหม่องเฮาต่อไฟครับ เนื่องจากหม่องต่อไฟหม่องนี้ครับ เดี๋ยวเราจะผมจะให้เบิ่งบริเวณรอบข้างมันมีแต่ต้นไม้ใหญ่ครับพุ่นมีแต่ต้นสูงๆทางพี่ก็สูงครับ พวกไม้โบราณเนาะครับใหญ่ๆ กรณีที่ บ้านหรือที่อยู่อาศัยหรืออาคารที่อยู่ใกล้ต้นไม้แบบนี้ มีสิทธิ์ฟ้าผ่า ได้หลายครับเพราะเนื่องจากกกไม้ใหญ่เฮาก็ผมก็เลยติดตัวตัดไฟอัตโนมัติครับ ไฟตกไฟเกินตัวนี้มันติดตัดอัตโนมัติแล้วก็ พอไฟมันเสถียรมันก็จะกลับมาต่อเองครับ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวนี้ ตอนนี้เฮาก็ลองไฟอยู่เฮาลองแบบ มีตัวกันดูดนะครับ อันนี้เฮา กำลังขอไฟจากการไฟฟ้า มาต่อเขาเทสระบบว่ามันสว่างบ่ตอนนี้ก็ติดมาตลอดครับ อันนี้ก็ต่อตามมาตรฐานการไฟฟ้าไหมครับต่อลบกาวมีระบบกาว สำหรับผู้ใดเฮียนใดมีปัญหาเรื่องไฟอยากให้เราไปจัดการให้ก็ติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ esanbannonghee ครับ